อ่าเราไปเลยเข้ากันที่กองทัพภาคที่สองนะครับตอนนี้นะครับก็ข้อปิดรับมาบริจาคลวดหน้ามีเพลงแล้วนะครับนะประเด็นนี้ดราม่ากันพอสมควรมาเรแต่ว่านะครับโดยกองทัพภาคที่สองก็แสดงความขอบคุณอย่างสูงต่อรัฐบาลหน่วยงานราชการเอกชนและประชาชนนะครับหน้าทุกภาคส่วนที่ได้สนับสนุนลวดหน้าหีบเพลงนะครับมายังกองทัพภาคสองอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาการสนับสนุนดังกล่าวนี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อการส่งเสริมความพร้อมด้านการป้องกันพื้นที่รักษาความมั่นคงของประเทศปัจจุบันในกองทัพภาคที่สองได้รับลวดหน้าหีบเพลงนะครับเพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานแล้วเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับและไม่เกิดการรับเกินความจำเป็นเนี่ยจึงประกาศปิดการรับสนับสนุนลวดหน้าหีบเพลงนะครับไว้เพียงเท่านี้ก่อน
อ่า ค่ะ ค่ะกองทัพภาคที่สองก็ข้อขอบคุณถูกความร่วมมือและการนำใจจากทุกภาคส่วนค่ะที่ได้ร่วมกันสนับสนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติและก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจว่ากองทัพภาคที่สองจะใช้ทรัพยากรที่ได้รับอย่างคุ้มค่าและก็เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความปลอดภัยความมั่นคงของประเทศค่ะตอนนี้ก็ปิดรับบริจาคเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า อ่านะครับในขณะที่ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกบอกว่าถ้าอยากได้เนี่ยบอกรัฐบาลนะ <laughs> รัฐบาลก็พร้อมที่จัดให้มีงบประมาณให้นะครับแต่ในขณะที่กองทัพบอกว่าเอ๊ะบางทีเนี่ยในการจัดซื้อเนี่ยก็เลยต้องขอบริจาคเลยมันรวดเร็ว
ค่ะ อืม มันรวดเร็วมันได้ใช้เลย
เพราะว่าเพราะถ้าการจัด
อืม
ทางระบบราชการวันนี้มันช้าแล้วแล้วก็สเปคก็น่าหวาแล้วต้องนำเข้าได้แล้วนั่นแหละก็เอาไว้เผื่อให้เราได้ป้องกันประเทศกันก่อนนะแต่ตอนนี้พอแล้วครับปิดรับบริจาคครับ
อืมค่ะ ค่ะ